สวัสดีครับพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับผมนาเมือง101เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับผม บรรยากาศของ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ก็มาพ้อกับนางรำนาฏศิลป์อีกเช่นเคยนะครับผม อันนี้แชมป์นะครับเนี่ยแชมป์เนี่ย <laughs> นะครับแนะนำตัวเนี่ยอยากเอาไปออกให้
หนูชื่อมิวนะคะ
ชื่อยัง
หนูชื่อเลยาภัทรวรรณทันจิตค่ะ ศึกษาอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดเด้อจ้า
โอ้ครับผม
อยู่ ชั้นปีที่สองกันละค่ะ
ค่ะกำลังจะขึ้นปี2ค่ะ
เอาครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งลีลาเพิ่นเด้อครับสุดยอด <laughs> นี่ครับผม อันนี้ เป็นขบวนที่เท่าไหร่ลืมถาม อ่านเพิ่นแห่ไปจักขบวนไป
อันนี้ขบวนที่สามละค่ะ
บ่โอ้ยมาซ่าตัวนี้เอาครับผมพ่อกับบันครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อเยาวภานะคะ ชื่อเฟซเยาวภาค่ะ ชื่อวิวค่ะ
เอาครับผมโอ้เพิ่นมีหลายชื่อเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมเปิ้ลค่ะ
ครับผม ครับผม เอาครับพอกับการแสดงของเพิ่นนะครับผมสุดยอดความอลังการครับมื้อนี้
ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนทุกชีวิต ผ่านไป
อ๋อครับผมอันนี้ ก็เป็นทีมงานนะครับนี่ ทีมงานของเรา ครับสวัสดีครับ มาอันนี้ครับอันนี้ยูทูบเบอร์ได้เนี่ย ไอ้อะ นี่ครับผมอันนี้ช่องหยังเนาะฝากช่องเนี้ย
วัดเดลาวัดเดลาครับ
ว่าได้ละ
ลาฝากหน่อยด้วย
ฝากได้ด้วยครับผมอันนี้ช่องโอ้มันชื่อเสียงดังนะครับนี่ช่องอีสานบันเทิง ครับผมเอาชมนะครับผม ครับ เขาบรรยากาศนะครับงานบุญบั้งไฟนะครับบ้านซีโลน นะครับ ไอ้มื้อนี้นะครับผมมีขบวนฟ้อน หลากหลายขบวนนะครับมื้อนี้ เดี๋ยว พาชมนะครับผม บั้งไฟงามๆครับ นางรำสวยๆฟ้อน นะครับผมชมบรรยากาศนะครับผมไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นในเซิงบั้งไฟโบราณนะครับผม
ไหว้สู่กรรม ครูบา อาจารย์
นะครับหาเบิ่งได้ยากนะครับผม ในยุคปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นวัดพระงามนะครับ มหาธาตุ
ผู้บุญคุณหลาย
ไหวพ่อแม่ ผู้บุญคุณหลาย
มีทั้งหมด4ขบวนนะครับผม
ลุงอานาบาว
ไหว ตายายลุงอานา บาว
ภาษา หมูนา ฟังข่าวว่าก่อน
ภาษา หมูนา ฟังข่าวว่าก่อน
ขอ เก้าย้อนตามเรื่องนิทาน
ขอ เก้าย้อนตามเรื่องนิทาน
ตามตำนานที่มาแต่ก่อน
นี่ครับผมบรรยากาศงานบุญของเฮานะครับผมก็มี โอ้ครับมีของขายหลายนะครับผมสองข้างทางของกินกับบ่อึดครับ อันนี้แสงชัยไก่น้อยว่าซั่นเพิ่นว่า ไก่ นะครับผมท่านผู้ชม ตัวเล็กตัวน้อยก็มีนะครับผม บรรยากาศสองข้างทางครับผมโอ้ยอบอวลไป ด้วยอาหารนะครับผมมีทั้งบักพร้าว